ข้อ 7 นะคะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งบริจาคเงินคนละเท่าๆกัน แต่ละกลุ่มได้เงิน 54 81 และ 108 บาทตามลำดับ นักเรียนทั้ง 3 กลุ่มมีจำนวนรวมกันอย่างน้อยกี่คนกไก่ 3 ขอไข่ 5 คอควาย 7 งองู 9 จากข้อนี้ก็ยังคงคล้ายๆกับข้อที่ผ่านมานะคะ คือ เป็นเรื่องของหรมและครน หรมนะคะ เพราะว่าข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า นักเรียนกลุ่มหนึ่งบริจาคเงินคนละเท่าๆกัน ได้เงินเท่านี้บาทใช่ไหมคะ นักเรียนทั้ง 3 กลุ่มรวมกันอย่างน้อยกี่คน การที่ได้เงินเท่านี้ แล้วแต่ละคนบริจาคเท่าๆกัน แสดงว่าการที่นักเรียนจะรวมกันอย่างน้อย เขาใช้คำว่าอย่างน้อย แสดงว่า เงินเนี่ยเงินที่บริจาค เงินที่แต่ละคนบริจาค จะต้อง มีค่ามากที่สุดนะคะ จะต้องมากที่สุดที่เป็นไปได้ เพราะว่าเมื่อเงินมากแล้วเนี่ยมาหารแต่ละกลุ่มคนเอาจำนวนเงินที่แต่ละคนมาบริจาคเนี่ยหารแต่ละกลุ่ม ก็จะได้จำนวนคนในแต่ละกลุ่มนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเงินที่บริจาคเนี่ยจะต้องมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จึงจะทำให้ นักเรียน3กลุ่มมีจำนวนรวมกันอย่างน้อยเราจึงจะหาจำนวนนักเรียนอย่างน้อยได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่จะหา จำนวนเงินที่แต่ละคนบริจาคได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยวิธีการหาก็ต้องใช้หลักการของหรมซึ่งคือ หารร่วมมากนั่นเอง นะคะ ซึ่งหลักการนี้เนี่ย การหาหรมเนี่ย ของ3ตัวนี้นะคะ หลักการหาหรมหาได้ทั้งหมด3วิธีคือ1โดยการพิจารณา ตัวประกอบนะคะ ก็คือ มีตัวเลขอยู่2ตัวนะคะแล้วก็สมมติมีตัวเลขอยู่2ตัวคือ12กับ18เนี่ยเราก็หาตัวประกอบของ2ตัวนี้เราก็มาดูว่าตัวประกอบร่วมกันที่มากที่สุดคืออะไรตัวนั้นจะเป็นตัวหารร่วมมากจากนิยามเลยนะคะวิธีนี้คือการหาจากนิยาม ก็อย่างเช่นตัวประกอบของ12ก็คือ มี 1 2 3 4 6 ถูกไหมคะ ส่วน 18 ก็มี 1 2 3 6 9 18 อันนี้มี 12 ด้วยนะคะ ตัวประกอบคืออะไร ตัวประกอบเนี่ยคือจำนวนนับนะคะที่หารจำนวนนับที่เรากำหนดได้ลงตัว ก็จะเห็นว่าทุกตัวที่เราเขียนมาเนี่ยคือจำนวนนับ ซึ่งก็คือตั้งแต่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะคะ แต่พวกนี้คือจำนวนนับที่หาร 12 ลงตัว อันนี้คือจำนวนนับที่หาร 18 ลงตัวนั่นเองนะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้ว สิ่งที่เราต้องดูคือตัวประกอบร่วมที่มากที่สุด ตัวประกอบร่วมมีอะไรบ้าง มี 1 2 3 6 ถูกไหมคะ แต่ตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดหรือว่าหรมในที่นี้ก็คือ 6 นั่นเองนะคะ เพราะคำว่าหารร่วมมากเนี่ยก็คือตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดนั่นเอง อันนี้ตามนิยามเลยนะคะ ต่อมาวิธีที่ 2 เป็นการ แยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งการแยกตัวประกอบเนี่ยเราจะเน้นการใช้จำนวนเฉพาะมาแยกนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ ตัว เพราะว่าจะได้ไม่มีตัวไหนมาหารได้อีกแล้วนะคะ โดยอันนี้ก็เป็น 12เนี่ยก็จะได้เป็น2คูณ6ใช่ไหมคะ ซึ่ง 6 ก็เกิดจาก2คูณ3นั่นเอง จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่ มีตัวประกอบ2ตัวคือ1และตัวมันเองนะคะ จะเห็นว่า2กับ3เนี่ยมีตัวประกอบแค่2ตัวก็คือ1กับตัวมันเอง คือ1กับ2แล้วก็1กับ3นั่นเองนะคะ ส่วน18จะแยกได้เป็น2คูณ3คูณ3นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตัวประกอบที่เหมือนกันก็คือ2กับ3ใช่ไหมคะ แล้วหรมที่ออกมาของเรานะคะ ก็คือเอาตัวประกอบที่แยกออกมาแล้วเหมือนกันเนี่ยมาคูณกันนะคะ ก็จะได้หรมเป็น6เท่ากับวิธีแรกนะคะ อันนี้ก็มีเท่านี้ การแยกตัวประกอบคือแยกแต่ละตัวก่อน แล้วหาตัวที่เหมือนกันมาคูณกันจะได้เป็นหรมนะคะ ต่อมาอีกวิธีหนึ่งนะคะ เป็นวิธีการ หารสั้นนะคะ ซึ่งการหารสั้นเนี่ยเป็นวิธีที่นิยมที่สุด อย่างเช่นถ้า 12 กับ 18 เนี่ยเราก็ตั้งพร้อมกันได้เลยนะคะ แล้วเราก็ดูว่ามีตัวร่วมเหมือนตัวไหนมีตัวไหนที่หารได้เหมือนกันก็คือ 3 นะคะ หารออกมาก็เป็น 3 4 12 3 6 18 แล้วก็มี 2 ต่อได้เป็น 2 2 4 2 3 6 นะคะ ก็จะเห็นว่าหรมที่ได้ในที่นี้ก็คือตัวที่หารทั้ง2ตัวได้นะคะ เอามาคูณกันก็เป็น3คูณ2นะคะ ก็ได้เท่ากับ 6 เช่นกันนะคะ จะเห็นว่าทั้ง3วิธีเนี่ยจะได้คำตอบเท่ากัน แต่วิธีที่เร็วที่สุดจริงๆแล้วคือวิธีหารสั้นนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปมัวแต่แยกตัวประกอบ หรือว่าไปหาตัวประกอบทั้ง2ตัว นะคะแต่เราสามารถทำพร้อมๆกันทั้ง2ตัวได้เลยนะคะวิธีนี้จึงเป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะในการหารสั้น ต่อมาสำหรับข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือเราเนี่ยต้องหาหรมของ3อันนี้ถูกไหมคะ54 81 108เพื่อที่จะได้เงินที่มากที่สุดที่แต่ละคนบริจาคแล้วเราจะได้เอาไปหารก้อนพวกนี้จะได้เป็นจำนวนคนในแต่ละกลุ่มนะคะ เราก็หาหรมของอันนี้ก่อนนะคะโดยเราจะใช้วิธีการหารสั้นนะคะ อันนี้ตัวไหนที่หารลงตัวทั้ง3ตัวพยายามใช้ตัวเลขน้อยๆก่อนนะคะจะได้คิดได้ง่ายๆอันนี้ก็คือ3นั่นเองนะคะก็3หาร54หาร3เป็น3 1 3 4 5 3 8 24 3 2 6 7 8 3 7 21 3 3 9ทด1เป็น10 3 6 18นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่า3หารได้ต่อนะคะเป็น3 6 18 3 9 27 3 1 3 3 2 6นะคะแล้วก็หารได้ต่อนะคะมี3หารได้ต่อเป็น3 2 6 3 3 9 3 4 12นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นจะเห็นว่า2กับ3เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลยดังนั้น ทั้ง2และ3เนี่ยก็จะไม่มีตัวไหนมาหารได้ลงตัวอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหรมของข้อนี้ ก็จึงเท่ากับ3คูณ3คูณ3นะคะได้เป็น27นั่นเอง แสดงว่า เราจึงสรุปได้ว่า เพราะฉะนั้นแล้ว เงินนะคะจำนวนเงิน ที่ มากที่สุด นะคะที่แต่ละคน บริจาคได้ เท่ากับ27บาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ในกลุ่มแรกเนี่ย นะคะบริจาคมา54บาท เพราะฉะนั้นจำนวนคน นะคะที่น้อยที่สุด นะคะ จำนวนคนก็คือจำนวนนักเรียนนะคะที่น้อยที่สุดในกลุ่มแรกเนี่ยเป็น54บาทใช่ไหมคะเราก็หารด้วย27นะคะบวกด้วยในกลุ่มที่2เป็น81บาทหารด้วย27ก็คือหารด้วย จำนวนบาทที่เอามาจำนวนบาทที่จำนวนเงินที่มากที่สุดที่แต่ละคนบริจาคได้นะคะเอาไปหารจำนวนเงินทั้งหมดในแต่ละกลุ่มที่ได้เพื่อที่จะได้ จำนวนคนที่น้อยที่สุดนะคะนี่คือสาเหตุที่เราต้องหาเงินที่มากที่สุดจากการหาหรม นะคะเพราะว่าเมื่อเอาตัวส่วนที่มากที่สุดแล้วเนี่ย เอาไปหาร เอาตัวส่วนมากสุดแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นจำนวนคนที่น้อยที่สุดออกมานะคะเมื่อตัวส่วนมากผลหารที่ออกมาก็จะได้น้อยนั่นเองนะคะเป็นหลักการคิดแบบนี้นะคะ อันนี้ต่อนะคะ กลุ่มสุดท้ายเป็น108บาทเราก็หารด้วย27นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนคนที่น้อยที่สุดที่ออกมานะคะก็จะได้เป็น เท่ากับ27หาร54ได้3เอ้ยขอโทษค่ะไม่ใช่ หารได้2นะคะแล้วก็บวกกับอันนี้หารได้3แล้วก็บวกกับ7 4 28 4 2 8 9 10อย่างนี้นะคะก็ได้2บวก3บวก4ก็เป็น9นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนนักเรียนที่น้อยที่สุดนะคะ ทั้ง3กลุ่มมีจำนวนรวมกันทั้งหมด9คนนั่นเองนะคะข้อนี้ก็ตอบช้อยส์งองูค่ะ9คนนะคะ ข้อนี้เนี่ยคือเมื่อทราบหลักการคิดแบบนี้แล้วเนี่ยจะไม่ยากแต่ว่าจะยากตรงการตีโจทย์นะคะเพราะว่าการตีโจทย์ว่าควรจะคิดเป็นหรมเนี่ยจะยากนิดนึงนะคะเพราะโจทย์เขาไม่ได้ถามเป็นมากที่สุดเท่าไหร่ปกติโจทย์หรมเนี่ยเขาจะมีคำว่ามากที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะแต่ข้อนี้เนี่ยกลับมีคำว่าอย่างน้อยกี่คน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นการคิดซ้อนกันอีกชั้นหนึ่งนะคะเขาบอกว่าต้องการคนรวมกันอย่างน้อยกี่คนแต่สิ่งที่ให้เป็นตัวเลขมาเนี่ยกลับเป็นจำนวนเงินเป็นบาทในแต่ละกลุ่มนะคะดังนั้นเราจึงต้องพิจารณาว่าการที่คนจะน้อยได้เนี่ยเงินที่คนแต่ละคนบริจาคเนี่ยจะต้องมากเมื่อไปหารเงินในแต่ละกลุ่มทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยคนจะได้มีจำนวนน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะคะจึงจะคิดเป็นอย่างน้อยกี่คนได้นั่นเองนะคะ ก็คือต้องรู้เรื่องของหลักการหรมด้วยนะคะที่ มีการหา3วิธีคือพิจารณาตัวประกอบแยกตัวประกอบแล้วก็หารสั้นซึ่งวิธีที่แนะนำคือหารสั้นเพราะว่ารวดเร็วแล้วก็โอกาสผิดยากที่สุดนะคะ แล้วก็เมื่อเราทราบวิธีการทำแล้วเนี่ยว่าต้องหาหรมของจำนวนเงินแล้วก็มาหานะคะหาตามวิธีของเราได้หรมเป็น27ก็เอาไปหารกับจำนวนเงินในแต่ละกลุ่มนะคะเพื่อให้ได้เป็นจำนวนคนที่น้อยที่สุดออกมาหารแต่ละกลุ่มแล้วก็เอามาบวกกันนะคะเพราะเขาถามว่า นักเรียนทั้ง 3 กลุ่มมีจำนวนรวมกันนะคะ อย่างน้อยกี่คน ก็คือต้องเอาแต่ละกลุ่มมาหารแล้วบวกกัน ก็ได้เป็นจำนวนคนที่น้อยที่สุดในแต่ละกลุ่มนะคะ ก็ข้อนี้เมื่อบวกกันแล้วก็ได้ 9 คนนะคะ ตอบช้อยส์ข้ององูนั่นเองค่ะ